คัตเตอร์มันจะแตกอันนี้
อันนี้ฐานอะไรเอ่ย
ตัดแผ่นใส
ฐานอะไรนะ
ฐานแว่นสามมิติ
ฐานแว่นสามมิติอู้เราสร้างแว่นสามมิติด้วยตัวเองนะครับ แล้วเราก็จะดูดาวใช่ไหม โอ้โหอ๋อมีแผ่นสามมิติให้ได้ตัดนะครับ
จีดีลง
เราจะส่องอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เราจะส่องดูดาวตรงนี้นะครับ
นิดนึงอะไรนะ
โอ้เด็กน้อยก็จะได้แว่นสามมิติไปใส่เลย
ใช่ค่ะลักษณะแว่นสามมิติก็จะ
มีค่าคัตเตอร์บ่
โอเคอ๋อแบบนั้นเหรอ โอเค อธิบายไปเลย
เดี๋ยวผมเป็นช่างกล้องครับ สวัสดีครับที่ผมกำลังแอบถ่ายคนบ้านหนึ่งคนนะครับ
ยืดช่องคู่ยืดช่องคู่ยืดช่องคู่
เนี่ย
ก่อนเด้
เสริมพิษ
มันสีบ่ท่านใดเบิ้ง
เสื้อพิษนะครับเสื้อพิษ
ยืดช่องคู่ยืดช่องคู่
มันสีบ่ท่านใดเบิ้งดาวเด้สีเบิดเวลาก่อนเด้
โอ้ถ่ายคัตเตอร์อีโดนนะครับ
กูลงอยู่ด้วย
ครับอย่าลืมลงนะครับผมสิไอ dislike ช่องครับ
คู่แบนคู่แบน
dislike เลยเหรอ
ได้ไหมตัดบล็อกเดียวก็ได้
อยากได้
ใช่แล้วก็เอากระดาษใสมาแปะใส่แล้วก็ระบายสีข้างนึงสีน้ำเงิน
พูดเดี๋ยวลงยูทูบ
สีแดง
ครับ
ใช่ครับ ก็ลงไปเรื่อยๆอะครับ
จากล้านวิวนะครับ
ตัวเองตัด
ไม่เยอะครับทีละสองสาม
10 ล้านวิวครับโอ้โห
ทีละสองสามวิวครับ อันนี้ก็จะมาดูว่า ไหนล่ะเธอทำเสร็จหรือยังส่องดูซิ
นะครับ แต่รอคัตเตอร์อยู่ครับ
นะครับ
รอคัตเตอร์
รอคัตเตอร์รอคัตเตอร์เหรอ
ใครจะเอาคัตเตอร์
นี่ไงคัตเตอร์ที่เขาเสร็จแล้ว
เขาได้แล้ว
พูดได้เดี๋ยวไม่ทัดให้ครูหน่อย
เอาแล้วมันจะเห็น
คุณ
อะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับ
แหม
ต้องรีบจัดการแล้วนะครับ
เฮ้ยอหย่างเนี่ยผิดรายการวะเนี่ย
อ๋อพอดีไปเชฟเอียนนะ
โอ๊ยครูก็ไม่แกะให้เสียเวลามาก ใช่ค่ะไม่ได้แล้วจุดได้เลย
ได้ไหมได้ไหม
มีร้านทาพีแล้วเนี่ย
เอ้ยอยากล่าท้าผีอยู่เด้
เอาแบบง่ายๆเอาแบบรวดเร็วเลยลูก
เออทีนี้เข้าค่ายเสร็จ มีเยอะแยะเลย
นั่งอยู่ศาลา
มีเยอะแยะเลยที่โรงเรียน เดี๋ยวเข้าค่ายเสร็จก่อน
เอาไปแปะชึบโอ้หายใส่ละใส่ละว่าหันเอาไปแปะ
แป๊บนึงนะครับ
นี่ครับแต่ตรงเวเซนใช่กาวมีอยู่น่ะกาวอยู่
มันคือไงนะครับ
ไงถ้ากันเล็บออกตัว เอากันไก่เล็บออก
โอ้ทางไก่โอ้โห
แม่
นี่ไหมล่ะ
กันไกลอยู่ใช่กันใกล้
แต่ว่าเวลาจะได้
เอาเร็วๆเวลาก็จะหมดแล้ว
ต้องเร่งต้องเร่ง เดี๋ยวระบายสีอีก
นี่นะเมจิกมีอยู่นี่อีก
อยู่ห้องโน้นเหลือเยอะอยู่พี่เก็บไว้ในกล่อง อุ้ยใครเนี่ย อุ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย จะเห็นหรือยังนะสามมิติ เขาทำแว่นสามมิติ
โอ้พี่เขาทำแว่นสามมิติ
อยากทำไหม
อะไรอยากทำอะไรลูก
<laughs>
โอ้ยเห็นอย่างไรอยากเก็บเลยสรุปเลย
จะได้ส่องเมื่อไหร่เนี่ย
เออเออเดี๋ยวค่อย
พวกคัตเตอร์ตัดจากมา
จะได้ส่องไหม
วนกันแล้วแล้ว
นั่นไงไปบัวไปส่อง
นั่นไงนั่นไง ไปส่องดูไหม
ไปเอามาส่องหน่อย
อันเพื่อนรักเพื่อนเลิฟ
มาหักกันตอน
เข้ากับบริษัทวันไหนดอก แต่ก่อนเร็วๆนะ
ไปบัวส่องดู
นู่นพี่ใบบัวต้องดูทางนี้ค่ะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม อ้าวพี่นักเรียนทำเร็วๆพี่นักเรียน
เห็นไหมคะ เห็นไหมพี่ใบบัวเห็นอะไรนี่พี่ใบบัวต้องใส่ ยื้อใช่ค่ะไหนดูสิพี่ใบบัวเห็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย
ก้นปากแดงเหรอ
แล้วก็เอาไปสี
ใครมีใครเสร็จหรือยังเนี่ย ยังไม่เสร็จ
นี่พี่ใบบัวเห็นอะไร
ส่องได้แล้ว
อ้าวรีบส่องใครทำเสร็จแล้วส่องเลย
ส่องได้แล้ว อ๋อไหนเห็น ออกมาที่ตัวคนด้วยนะออกมาที่โต๊ะก็มี
อ่า
โอ้โห
อันนั่ง นั่งยื่นมาหน้าที่ว่า อันลบใช่ไหม
เออ นี่ไงส่องสิลูก
ไหนแม่จ๋าดูซิแม่จ๋าดูซิแม่จ๋าดูซิ
เห็นไหม
เห็นอยู่
ไหนมัน
เห็นอยู่แต่ว่าต้องปิดไฟให้มันมืดกว่านี้กัน ปิดไฟมันมืด
อ้าวตัดได้นะครับจำไหนครับ
ใช่ปิดไฟมันสิแบบ
อ๋อ
อ่า
อะไรอ่ะ อ่ะใส่ดูเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
ฟังนั้นเป็นยังไงเนี่ยฟังนั้น
ใส่ดูสิ อันนั้นติดสำเร็จแล้วฝั่งโน้น
เออ